ในสนามศึกเลือกตั้งในครั้งนี้มั่นใจมากน้อยแค่ไหนไงบ้าง
ก็มาทุกครั้งเราก็มั่นใจทุกครั้งค่ะก็ฝากด้วยนะคะ
ค่ะ
ครั้งนี้เพื่อไทยก็ขอโอกาสพ่อแม่พี่น้องประชาชน วันนี้ก็เป็นการปราศรัยครั้งแรกของพรรคเพื่อไทยนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคือเหมือนกับช่วยเชียร์พวกเราด้วย เพราะพวกเราก็ทำงานกันอย่างเต็มที่ แล้วก็นโยบายทุกนโยบายที่ทั้งคดีเดตนะคะ แล้วก็เหล่าบรรดาผู้สมัครสสทั้ง สามสิบสาม เขตของกรุงเทพแล้วก็ทั่วประเทศ สี่ร้อย คน รวมถึงปาร์ตี้ลิสต์นะคะหนึ่ง หนึ่งร้อย ท่านนะคะ แล้วก็เมื่อกี้พี่เต้นก็พูดไปแล้ว แล้วก็แคนดิเดตทั้งสามท่านก็พูดนโยบายไปแล้ว ก็อ๋อมก็คิดว่าแบบเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้องก็ต้องมาก่อน เพื่อไทยทำได้ค่ะ
ปัญหาที่ต้องแก้ไขเร่งด่วนสำหรับพรรคเพื่อไทยจะแก้คืออะไรคะ
ก็เรื่องเศรษฐกิจปากท้องเนี่ยแหละค่ะ ใช่ค่ะ
นโยบายเด่นๆในปีนี้หรือว่าการที่เราทำมาตลอดมีนโยบายอะไรบ้างคะพี่อ๋อมคะ
นโยบายที่พรรคเพื่อไทยทำมาตลอดก็ที่ผ่านมาก็ที่ทำสำเร็จไปก็หลากหลายนโยบายก็ไม่ว่าจะเป็น สามสิบ บาทรักษาทุกโรคแต่ว่าครั้งนี้จะเป็น สามสิบ บาทรักษาทุกที่นะคะ
อืมเห็นบอกว่าพี่อ๋อมลงพื้นที่ในกรุงเทพมหานครเกือบทุกพื้นที่เหมือนกัน
ใช่ค่ะก็ลงในส่วนของ Party List ก็จะไปช่วยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะอยู่ที่อยู่ในกรุงเทพค่ะออมจะดูในส่วนกรุงเทพใช่
ปัญหาหลักๆของคนกรุงเทพล่ะคะพี่อ๋อม
ปัญหาหลักๆของคนกรุงเทพใช่
คืออะไรบ้าง
เอ่อตอนนี้เหรอคะปัญหาหลักๆของคนกรุงเทพก็เรื่องเศรษฐกิจนั่นแหละจริงๆเป็นปัญหาทั่วประเทศด้วยอะค่ะใช่ไม่ไม่ว่าจะไปไหนเขาก็บอกว่าเหมือนกับว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าสามสิบสามเขตกรุงเทพมหานครเพื่อไทยฟาดทั้งสามสิบสามเขตเลยไหมคะ
เราก็หวังไว้อย่างนั้นน่ะเราก็หวังไว้อะนะคะแต่ว่าก็ก็ต้องขึ้นอยู่กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วยค่ะ
สุดท้ายอยากให้ฝากพรรครวมไปถึงปาร์ตี้ลิสต์ด้วยค่ะ
ค่ะก็ฝากพรรคเพื่อไทยด้วยนะคะวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้นะคะก็ฝากเอ่อเลือกพรรคเพื่อไทยเบอร์เก้านะคะส่วนเอ่อสสเขตก็ตามตามตามที่ท่านได้เห็นเอ่อเห็นเลขละกันนะคะก็เลือกทั้งพรรคเลือกทั้งคนนะคะก็ฝากด้วยค่ะเพื่อไทยทำได้
ค่ะพี่อ๋อมขอถ่ายภาพนิ่งก่อนนะคะแบบภาพนิ่ง